รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สปสช.เตรียมงบ หนึ่งร้อย ล้าน เยียวยาคนมีอาการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า หากแพทย์พิจารณาแล้วว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีน มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะครับเช่นเคยนะครับพบกับผมธีรวัฒน์พึ่งทองและคุณชุติมาพึ่งความสุขนะครับสังเกตดูช่วงนี้คนไทยเรานะครับมีความตื่นตัวมีความต้องการในการจะได้รับวัคซีนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีนบ้างกลัวผลข้างเคียงผลกระทบอาการแพ้จากวัคซีนบ้างอาจจะมาจากการฟังจากข่าวหลากหลายแหล่งจนทำให้เกิดความสับสนบริษัทประกันเองก็มีความคุ้มครองออกมาเรื่องผลข้างเคียงอาการแพ้วัคซีนเกิดขึ้นแต่ว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมครับหน่วยงานภาครัฐซึ่งเป็นหลักที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนหากว่ามีอาการแพ้หรือว่ามีผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนเกิดขึ้นแน่นอนว่าเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นมาจริงๆการเยียวยาตรงนี้จะเกิดขึ้นอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นขนาดไหนครอบคลุมมีขั้นตอนที่จะได้รับเงินเยียวยาอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราเชิญทางท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกัน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามที่สงสัยเพิ่มเติม สามารถส่งคำถามเข้ามาในช่องทางนี้เลยนะคะ ก็คือเข้าไปในเพจของรายการบ่ายนี้มีคำตอบ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนี่ยนะคะ โดยทางรายการเนี่ยนะคะสำหรับคำถามไหนที่น่าสนใจจะหยิบยกมาถามท่านเลขาเลยค่ะวันนี้ แน่นอนเนี่ยนะคะว่าสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยเรายังคงต้องอยู่กับมัน และเราก็เห็นจำนวนของผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยนะคะสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ ในขณะเดียวกันทางออกเดียวตอนนี้สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องปูพรมในการฉีดวัคซีนแล้ว แต่การฉีดวัคซีนที่ถือว่าเป็นทางออกสำคัญของวิกฤตนี้ในข่าวสารข้อมูลหรือว่าข้อมูลของแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีความสับสนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัย เพราะฉะนั้นคำถามที่น่าสนใจและหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ตั้งคำถามนี้ขึ้นมาบอกว่าเอ๊ะถ้าฉันฉีดวัคซีนไปแล้วยี่ห้อก็มีให้เลือกเท่านี้มันไม่ตรงใจมันไม่เหมือนกับข้อมูลที่ศึกษามาถ้าเกิดว่ามีผลข้างเคียงเกิดขึ้นค่ะท่านเลขาคะตรงนี้รัฐบาลสปสช.เองจะดูแลยังไงคะ
อืม ครับ ก็ ต้องเรียนว่าวัคซีนทุกชนิดนะครับยังอยู่ในที่เรียกว่าใช้ในภาวะฉุกเฉินดังนั้นจึงไม่ใช่วัคซีนที่มีการวิจัยในเสร็จสมบูรณ์
ครับ
ดังนั้นอาจจะมีบ้างที่การฉีดวัคซีนไปเนี่ยทำให้เกิดอาการข้างเคียงซึ่งการข้างเคียงบางอย่างเนี่ยอาจจะกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้ที่ฉีดหรือว่าอาจ
ค่ะ
อืม
จะต้องเจ็บป่วยในบางส่วนเนี่ยทางนี้ทางภาครัฐก็มองว่าขั้นตอนต่อไปของการตรงนี้ก็คือว่าควรจะมีการชดเชยความเสียหายตรงนี้ขึ้นหลัง
ฮะ
ค่ะ
จากที่ท่านฉีดวัคซีนได้รับความเสียหายนั้นเราก็เลยใช้คำว่าถ้าท่านได้รับความเสียหายจากวัคซีนเราจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งที่จะเป็นเรื่องของการเยียวยาเบื้องต้นอันนี้ก็เลยเป็น
ครับ
อืม
ที่มาว่าทำไมเราจึงต้องมีอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
งบที่ตั้งเอาไว้นี่มากน้อยขนาดไหนคะสำหรับการเยียวยา
ตอนนี้เราดูจากสถิตินะครับว่าการฉีดวัคซีนจะเกิดผลข้างเคียงประมาณเท่าไหร่เราก็ตั้งไว้ประมาณหนึ่งร้อยล้านก่อนนะครับซึ่งเราคิดว่า
ค่ะ
อืม
น่าจะเพียงพอต่อปริมาณวัคซีนที่เราจะฉีดจำนวนที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วตั้งแต่เราเริ่มฉีดมาเลยเนี่ย ที่คุณหมอบอกว่างบที่เราเอาไปใช้แล้วมาคำนวณเนี่ย มีคนที่ได้รับผลข้างเคียงถึงต้องขนาดจ่ายเยียวยาเนี่ยไปเยอะแค่ไหนแล้วฮะ
ต้องเรียนนะครับว่าไอ้กติกานี้เราย้อนไปถึงวันแรกที่มีการฉีดวัคซีนเลยคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ในประเทศไทยมีการฉีดวัคซีน
หมายความว่า ก่อนหน้านี้มาก็ได้รับเยียวยาเหมือนกัน
ถูกต้องครับถ้าหากท่านผู้ที่รับวัคซีนรู้สึกว่าตนเองน่าจะได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนอย่างเช่นเรารู้สึกว่าเมื่อเราฉีดวัคซีนทำให้เราเจ็บป่วยหรือทำให้เรา
ครับ
ได้รับอันตรายหรือเกี่ยวข้องกันเนี่ยท่านก็สามารถจะยื่นเรื่องมาขอ
อืม
อืม
การชดเชยตรงนี้ได้โดยที่ขณะนี้เราให้ท่านไปยื่นที่ที่ที่ท่านฉีดวัคซีนได้อันนี้คือที่ที่หนึ่งที่ที่สองท่านไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดก็ได้
ครับ ฮะ
ค่ะ
หรือท่านมาส่งเรื่องที่สำนักงานสปสชเขตก็ได้
ค่ะ
เราก็จะมีกรรมการอนุกรรมการระดับเขตสิบสามเขตทั่วประเทศพิจารณากันทุกสัปดาห์เลยโดยถ้าท่านเลือกรับเรื่องเข้ามาก็พิจารณาทุกสัปดาห์
อืม ฮะ
อืม
ล่าสุดที่เราประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาห์นี้มียื่นมาแล้วสองร้อยกว่าเรื่องประมาณสักสองร้อยห้าสิบเรื่อง
อ๋อ
ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับยื่นเรื่องมาแสดงว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดก่อนหน้านี้แล้วท่านเห็น
ครับ
อ๋อ
ได้รับข่าวปุ๊บท่านก็ยื่นเรื่องมา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเรียนนะครับไม่ใช่ประชาชนเป็นคนยื่นอย่างเดียวนะฮะ
ฮะ
ส่วนหนึ่งตัวผู้ให้บริการแพทย์เองเนี่ยท่านจะรู้ว่าอันเนี้ยน่าจะเกี่ยวข้องท่านก็จะช่วยทำเรื่องขึ้นมา
อ๋อคุณหมอก็จะยื่นให้ด้วย
จะช่วยยื่นให้เลยเพราะว่าเราจะมีแบบฟอร์มง่ายๆที่ให้ท่านกรอกว่าคนนี้ชื่อเสียงเรียงนามอะไรอาการข้างเคียงคืออะไรแล้วคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับวัคซีนใช่หรือไม่แล้วก็ส่งเรื่องเข้ามา
ค่ะ อืม
ฮะ
ค่ะ
คณะกรรมการก็จะพิจารณาเมื่อวานพิจารณาไปแล้วนะครับจ่ายค่าชดเชยไปแล้วประมาณห้าสิบสี่ราย
ห้าสิบสี่รายแต่คุณผู้ชมที่บอกว่า
ครับผม
ห้าสิบสี่ รายในที่นี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงเนี่ยนะคะว่า ห้าสิบสี่ รายนั้นเนี่ยคือเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นเยียวยาในเบื้องต้นก่อน แล้วคำนี้เนี่ยมันมีความหมายอยู่ ไม่ได้แปลว่า ห้าสิบสี่ รายนี้เนี่ยนะคะ คือเขามีผลข้างเคียงแต่สงสัยว่าเออน่าจะเกิดจากการฉีดวัคซีนโควิด แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาต้องไปสืบสาวราวเรื่องอีกครั้งหนึ่ง เชิงลึกอีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้เป็นการเยียวยาในเบื้องต้นก่อน ทีนี้เอาแบบช้าๆ ชัดๆ ค่อยๆไล่เลียงไปแล้วกันเนี่ยนะคะ หลังจากประกาศนี้ออกมาแล้วปุ๊บ แล้วก็มีผลย้อนหลังด้วยสำหรับคนที่ฉีดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เงื่อนไขของการจ่ายเยียวยา ใครบ้างที่จะได้รับ ใครบ้างคือกลุ่มที่ไม่ใช่ เอากลุ่มที่ไม่ใช่ก่อน
ครับคือต้องเรียนว่า วัคซีนนี้ที่เราเงื่อนไขนี้สำหรับคนไทยทุกคนที่ได้รับวัคซีนดังนั้นคนต่างชาติคนอะไรนี้ไม่ครอบคลุม
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้เราครอบคลุมเฉพาะคนไทยท
อืม ครับ คนี่ต่างด้าว
รับ
ค่ะ
ถูกกฎหมายก็ไม่ครอบคลุมนะ
ไม่ครอบคลุมครับเพราะ
อืมต้องเป็น
ครับ
ว่านี้เป็นงบประมาณสำหรับคนไทยครับ
คนไทย
อืม
ค่ะ
ดังนั้นถ้าท่านเป็นคนไทยท่านไปฉีดวัคซีนแล้วท่านเชื่อว่าท่านมีความเสียหายจากวัคซีนท่านสามารถใช้ เงื่อนไขตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของสัญชาตินะคะ
อืม
หลังจากนั้นล่ะคะ
สิทธิ์ต่างๆที่มีอยู่แล้ว ข้าราชการ ประกันสังคม หรือว่าบริษัทเอกชนที่เราทำประกันอยู่ล่ะครับ
อันนี้คือคนไทยทุกคนทุกสิทธิ์สามารถใช้ตรงนี้ได้เพราะว่าต้องเรียนนะครับวัคซีนตอนนี้เป็นวัคซีนที่รัฐบาลเป็นเจ้าภาพหมด
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพที่จะจัดให้คนทุกคนในในประเทศไทยดังนั้นความเสียหายที่เกิดจากวัคซีนเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องมาดูแลไม่ว่าท่านจะอยู่
อืม ครับ
อืม
ในสิทธิสวัสดิการข้าราชการประกันสังคม
ครับ
รัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกคนจะอยู่ในเงื่อนไขนี้สามารถ
อืม
ค่ะ
ใช้ตรงนี้ได้หมดครับ
แล้วสมมุติว่าการรับวัคซีน สมมุติของนุ่นเองเนี่ยนะคะ
ครับ
รับวัคซีน ยังไม่ขอรับจากที่รัฐจัดสรรให้ รอไปในอนาคตก่อน ฉีดโรงพยาบาลเอกชน เผื่อมันมีทางเลือกวัคซีนอื่นๆ ยี่ห้ออื่นมากยิ่งขึ้น
เสียเงินฉีดเอง
ครับ
แต่ปรากฏว่าฉีดไปแล้วเนี่ย อาจจะมีผลข้างเคียง อย่างเงี้ยค่ะ จะจ่ายไหมคะ
ต้องเรียนว่าถ้าเป็น วัคซีนที่ไม่ได้จัดโดยรัฐอันนี้ไม่ครอบคลุมนะครับ
อ๋อ
ต้องเป็นวัคซีนโดยรัฐเท่านั้นนะครับดังนั้น
ต้องจัดโดยรัฐเท่านั้น
เพียงแต่ว่าในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนใดที่ไม่จัดโดยรัฐ
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าจะมีทางเลือกนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเลือกอย่างไรเ
ครับ
ค่ะ
อกชนจะนำเข้าอย่างไรจะขายต่อประชาชนอย่างไร
อืม
อืม
ดังนั้นตัวเงื่อนไขตรงนี้ยังไม่เกิด
ครับๆครับ
แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ครอบคลุมนะครับต้องถือว่าเป็นของรัฐเท่านั้น
อ๋อครับ
นะครับครับผม
อ๋อ ต้องเป็นของรัฐเท่านั้นถึงแม้ว่า
ครับ
เออ
จะฉีดทั้งในโรงพยาบาลรัฐ ในโรงพยาบาลเอกชนที่โคกับรัฐ
หรือโรงพยาบาลเอกชนใช่ครับ
หรือว่านอกโรงพยาบาลตามสถานที่ที่รัฐจัดให้ อันนี้ถือว่าเยียวยาให้หมดถ้าเกิดว่ามีผลข้างเคียงนะคะ
ถูกต้องครับ
ครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของผลข้างเคียงต้องให้ท่านเลขาอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าผลข้างเคียงที่เราจะจ่ายเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
อาการมันต้องเริ่มจากขนาดไหนเราถึงจะรู้
โอเคครับ
บอกว่า อะ เนี่ยเราได้รับผลข้างเคียงจากวัคซีนแล้วครับ
ต้องเรียนนะครับว่าวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องใหม่เราเลยไม่รู้ว่าอาการแค่ไหนเนี่ยจะถามว่ารู้จริงๆไหมว่าแค่ไหนจะจ่ายเนี่ย
ครับ อืม
รู้ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ต้องใช้วิจารณญาณของคนที่มีความเชี่ยวชาญคือคุณหมอดังนั้นการที่เราตั้งอนุกรรมการในระดับเขตเนี่ยเรายอมรับส่วนหนึ่งว่าเรายังไม่สามารถหาจุด
อืม
ที่เรียกว่าเป็นจุดเส้นที่แบ่งเลยว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้
อืม
แต่อันนึงเท่าที่ติดตามเมื่อวานนี้ที่มีการจ่ายเนี่ยพบว่าอันนึงที่แน่ๆที่น่าจะเป็นเงื่อนไขคือต้องนอนโรงพยาบาลนี้น่าจะใช่
อ๋อ
หมายความว่าถ้าท่านถึงขนาดว่าฉีดวัคซีนปุ๊บ
อืม ครับ
ท่านมีอาการมี ไข้หรือว่ามีชามีอะไรจนกระทั่งคุณหมอต้องให้ท่านสังเกตอาการที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเท่าที่เมื่อวานดูเข้าข่ายเลย
เข้าข่ายแล้ว เออ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
จ่ายหมดเลย
สังเกตที่โรงพยาบาลเนี่ยมันต้องกำหนดเงื่อนของเวลาด้วยไหมคะ ว่านอนโรงพยาบาลกี่วัน หรือแค่นอนครึ่งวันเนี่ยก็จ่ายเยียวยาแล้ว
เท่าที่สังเกตห้าสิบสี่รายที่ผ่านมานอนมากกว่าหนึ่งวัน แสดงว่าถ้าเราดูจากอนุกรรมการที่พิจารณาเนี่ยท่านคงมองว่าอย่างน้อยท่านเสียงานไปหนึ่งวันเนี่ยน่าจะมีผล
อ๋อ
อ๋อ
ละ
ค่ะ
ว่าทำให้ต้องท่านเสียหายแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ อาการจะเป็นแค่ไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้อยู่ที่อยู่ที่คุณหมอที่ช่วยพิจารณาแต่ที่เท่าที่เราดูมาก็คือส่วนใหญ่มันมีอาการชาชาที่ฉีดและอาจจะลามไปถึงแขนหรืออะไร
ค่ะ
อา
และไม่แน่ใจคุณหมอให้สังเกตอาการ
ครับ
หนึ่งวันเนี่ย เท่าที่ดูตัวเลขนี้คือท่านท่านท่านชดเชยหมด
พิจารณา แต่มีบางท่านบอกว่าเวลาฉีดไปแล้วอาจจะมีครั่นเนื้อครั่นตัว มีรู้สึกเหมือนกับมีไข้บ้างเล็ก ๆ น้อยๆพวกเนี้ย
ครับผม
อันนี้ อันนี้เข้าข่ายไหมครับ?
อันนี้เมื่อวานที่เราดูตัวเลขเกี่ยวกับกรณีอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้ชดเชยอย่างเช่นท่านเป็นไข้
อืม
แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านเองแล้วก็ทานยาหายอันนี้เท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่มีการชดเชยในกรณีพวกนี้เลย
ปวดเป็นไข้อา อืม
และคำว่าบาดเจ็บในที่นี้อะคะ คือต้องขนาดไหน
คือจริงๆตัวตัวคำพูดเนี่ยบาดเจ็บมันอาจจะเหมือนกับว่าถ้าเรายกตัวอย่างเราฉีดวัคซีนไป
ค่ะ
ครับ
แล้วทำให้เกิดมีเลือดออกมากหรือว่ามีแผลมีอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นตีลักษณะซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเกิดน้อยมากๆเพียงแต่ว่าเป็นศัพท์
อืม
อืม
ทางกฎหมายที่อาจจะเทียบเคียงว่าคำว่าบาดเจ็บคืออะไร
ครับ
ค่ะ
มีการกระทำต่อร่างกายแล้วเกิดบาดแผลเกิดการเจ็บป่วยดังนั้นอันนี้อาจจะเกิดขึ้นน้อย
ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องเจ็บป่วยจนกระทั่งต่อเนื่องเนี่ยอันนี้น่าจะเกิดมากกว่า
อืม
อา
ค่ะ
เช่นการเจ็บป่วยแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าเกณฑ์ของอนุกรรมการท่านคือต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเป็นเวลาหนึ่งวันอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ดูเหมือนท่านจะรับนับถือว่าเป็นความเสียหายทั้งหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
อาการเนี้ยมักจะเกิด คือปวดหน่วงๆแขนที่เราฉีดเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ไอการปวดแบบเนี้ยค่ะ มันจะมาสักสองวันไหมคะ ถ้าเป็นมากกว่านั้นเราจะตีว่าเป็นบาดเจ็บไหมคะเนี่ย
คือตรงนี้เราถ้าถ้าดูวันนี้คือถ้าไม่ต้องถึงขนาดต้องมาพักรักษาตัวหรือเสียหายจากการทำงานดูเหมือนน่าจะไม่เข้า
อืม อ๋อ แบบปวดไป
ค่ะ
น่าจะไม่
สามสี่ วันก็
มัน
ก็ถึง แต่ไม่ได้มาโรงบาลนี้อาจจะไม่เข้าเกณฑ์
ถูกต้องต้องเรียนนะครับว่าวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยมีผลข้างเคียงที่เรารู้อยู่แล้วบางอย่างอย่างเช่นอาการปวดอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเพราะว่าบางครั้งอ่ะวางวัคซีนเป็นเรื่องของการเชื้อที่ทำให้อ่อนแรงลง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ
เราเหมือนเอาเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายอ่อนๆเนี่ย
อืม
อาการไข้น้อยๆมีอยู่แล้ว
อ
คุณหมอก็จะแนะนำ
อืม
ืม
เบื้องต้นว่ากลับไปบ้านดื่มน้ำเยอะๆทานยาลดไข้
ค่ะ
ท่านพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลไอ้ที่ที่บ้านท่านก็หายได้อย่างเงี้ยดูไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับความเสียหายครับ
ค่ะถ้าในกรณีของบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจ่ายชดเชยให้เท่าไหร่คะ
คือถ้าบาดเจ็บหรือต้องเจ็บป่วยต่อเนื่องเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะครับแต่ถ้ามากกว่านั้นอย่างเช่นอาจจะถึงขนาดพิการหรือสูญเสียอวัยวะอันนี้ไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถึงขนาดว่าอาจจะมีผลที่ทุพพลภาพหรือเสียชีวิตนี้ไม่เกิน สี่แสน บาท
อื
ค่ะ
ต้องเรียนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการจ่ายเบื้องต้น
ม ครับ
อืม
ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัย
วิสูจน์ พิสูจน์ถูกผิดหมายความว่า ไม่ต้องไปพิสูจน์ต้นเหตุว่า ใครเป็นผู้ทำเกิดจากอะไรแต่ว่าต้องพิสูจน์อาการว่าจะได้รับการเยียวยา
ถูกต้องครับคือ หลักการง่ายๆตรงนี้คือต้อง รู้ว่าเกี่ยวกับวัคซีนถ้าไม่ฉีดเขาคงไม่เกิด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าฉีดเขาเกิดอันนี้น่าจะเข้าแล้วแต่ถ้าต้องไปมัวว่าใครผิดใครคนนั้นใครทำให้เขาเป็นอันนี้ไม่ต้องเพราะอันนี้เป็นเรื่องของหลักการที่ว่าเบื้องต้น
ค่ะ อ๋อ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดแล้วเป็นเหตุสุดวิสัยดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นของใหม่หรือว่าเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำพวกนี้แต่ว่า
อืม
ดังนั้นการที่คุณหมอมาพิจารณากันวันนี้ว่า จ่ายเลยแล้ววันอนาคตไปพบว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้อันนี้ก็ไม่ถือว่ามาย้อนว่ามันดึงเงินคืนอะไรไม่ไม่ใช่นะครับจ่ายแล้วจ่ายเลย
อืม
แล้วมี
จบเลย
ถ้าเกิดอาการรุนแรงมากขึ้นมีเพิ่มไหมครับ?
ก็ถือว่าท่านต้องไปชดเชยในกรณีอื่นต่อไปไปเรียกร้องในระบบอื่นเพราะนี้เราจ่ายจบไปแล้วเบื้อง
อ๋อ หลัก
อ๋อ
ต้น
การ
เขาจะมีเพดานในการ
ก็
โอ
กำหนดกรอบ
ตรงนั้น้แค่นั้นเอง
คือพูดง่ายคือพบสาเหตุปุ๊บรีบ
อยู่
รีบจ่ายเลยใช่ครับ
จ่ายก่อน เยียวยาก่อนเลย
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้ว
แต่อันนี้ไม่รวมกับค่ารักษาพยาบาล
เออ
อ๋อไม่รวมครับไม่รวมเพราะค่ารักษาเนี่ยต้องเรียนว่าก็เป็นว่าถ้าเกิดท่านฉีดวัคซีนแล้วมีความจำเป็นต้องรักษาพยาบาลอะไรเราก็จะจ่ายอีกก้อนหนึ่งไปให้โรงพยาบาลแต่เงินก้อนนี้เราจ่ายให้ตัวผู้ป่วยที่รับความเสียหายไม่
ถูกไหมคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับโรงพยาบาลครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับคำถามที่คุณผู้ชมถามมาเนี่ยนะคะ
อืม
ว่ากรณีที่มีอาการไม่พึงประสงค์ออกค่ารักษาไปเอง
ครับ
ออกไปก่อน เอาบิลค่ารักษาเนี่ยไปเบิกค่าเยียวยาย้อนหลัง อันนี้ได้หรือเปล่าและได้เต็มจำนวนหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราถือว่าอย่างที่เรียนนะครับถ้าพิสูจน์ได้ว่าหรือว่าเราคิดว่ามันเกี่ยวกับวัคซีน
อืม
ครับ
ค่ารักษาที่เกี่ยวกับวัคซีนเราก็ดูแลให้
ครับ
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดกับท่านเราก็ดูแลให้
อืม จริง ๆลักษณะแบบนี้ผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นต้องจ่ายก่อนไหมครับ
อ๋อ
หรือว่าโรงพยาบาลเขาพิสูจน์แล้วเขาไม่เก็บค่ารักษาจากผู้ป่วยเลย
เข้าใจว่ากรณีนี้เนื่องจากเกิดมาก่อนที่เราจะออกประกาศนี้ท่านอาจจะจำว่ายังไม่ไม่มีใครเข้าใจกติกาอะไรทั้งหมดมันก็โรง
ค่ะ
อืมอืมๆ
พยาบาลจะไม่มั่นใจก็อย่างที่เรียนนะฮะเมื่อความไม่มั่นใจเก็บไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อา
ถ้าสปช.จะมาจ่ายก็เดี๋ยวให้คืน
อ่
อ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นั้นแต่
า
ืม
วันนี้ผมคิดว่าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประชาชนว่าถ้าท่านเกิดความเสียหายจากวัคซีนท่านยื่นเรื่องได้หรือว่า
ค่ะ
ครับ
ท่านได้รับเจ็บป่วยอะไรการรักษาก็ฟรี
ค่ะ
ก็สื่อสารไปถึงโรงพยาบาลด้วยว่ากติกาเราออกแล้วดังนั้นวันนี้ถ้ามีการรักษายังไงก็ช่วยกรุณาให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
โอเค ค่ะ แต่คำถามที่ตามมาต่อเนี่ยนะคะ
อืม
แน่นอนว่าท่านเลขาก็อธิบายไปเบื้องต้นแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าเราจะยื่นเรื่อง เราสามารถยื่นเรื่องได้ที่ไหน และในการยื่นเรื่องเนี่ยนะคะ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการพิจารณา กว่าจะจ่ายเงินให้กับเราใช้เวลาอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยให้ฟังกันต่อค่ะ
กลับมาช่วงนี้เราคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมช่วงที่แล้วพอจะทราบหลักเกณฑ์ในเบื้องต้นไปแล้วว่าอาการเริ่มลักษณะแบบไหนที่จะเข้าข่ายว่าจะได้รับการเยียวยาจะต้องนอนโรงพยาบาลถึงจะเริ่มได้รับการเยียวยาอาการทั่วๆไปที่เราคุยกันปวดแขนบ้างมีไข้บ้างต่ำๆที่เป็นอาการผลข้างเคียงจากวัคซีนโดยปกติทั่วไปอันนี้อาจจะยังไม่เข้าข่ายแต่ทีนี้เราคุยกันเมื่อสักครู่เหมือนจะเป็นลักษณะว่าอาการเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วันที่เราได้รับวัคซีนแต่ทีนี้พอเรารับวัคซีนไปแล้วเราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปปกติเดือนสองเดือนหรืออาจจะเป็นปีๆอย่างเงี้ยฮะแล้วเกิดมีอาการบางอย่างที่เราสงสัยว่าไปเกี่ยวข้องกับวัคซีนที่เราเคยฉีดมาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้เนี่ยมันครอบคลุมระยะเวลาไปนานสักเท่าไหร่ครับคุณหมอฮะ
โดยกติกาเรานะครับก็นับว่าเมื่อท่านทราบว่าหรือสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีนนับจากที่ว่าท่านสงสัยอีกสองปีสมมติคุณบอลฉีดวัคซีนวันนี้
ค่ะ
ครับ
ยังไม่มีอาการอะไรเลยอีกสามเดือนต่อมามีอาการชา
ฮะ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับฉีดวัคซีนหรือไม่
ใช่หรือเปล่า
ฮะ
อีกสองเดือนต่อมาเริ่มสงสัยว่าจะเกี่ยวกับวัคซีนเพราะฉะนั้นเราจะนับวันที่เริ่มสงสัยหลังจากฉีดไปแล้วห้าเดือนนั่นแหละนับไปอีกสองปี
ครับ อืม
ค่ะ
ดังนั้น
ไม่ใช่นับวันฉีดนะฮะ
ไม่ใช่นับวันฉีดครับดังนั้นเอาที่ท่านวันที่ท่านรู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวเพราะฉะนั้นเราให้เวลาท่านเยอะมากในการ
อืม ครับ
ค่ะ
ที่แต่ต้องเรียนนะฮะยิ่งนานไปเนี่ยโอกาสความเกี่ยวข้องกับวัคซีนก็น้อยลงจริงๆไม่ค่อยเกี่ยวแต่
อืมอาจจะไม่
อืม
เราให้
เกี่ยวด้วย
ให้คือว่าเราเทียบเคียงกับที่เราเคยทำในเรื่องพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ให้เวลาอีกสองปีดังนั้น
ครับ ฮะ ฮะ
ท่านคิดว่าเกี่ยวท่านก็ยื่นมาได้อีกใช้เวลาสอง
ค่ะ
ครับเอ๊ะโดย
ปีครับ
ในการยื่นเรื่องเนี่ยที่ท่านเลขาบอกว่าก็ยื่นเรื่องได้หลายช่องทาง ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตรงไหนบ้าง หรือว่าไปคุยกับคุณหมอที่ให้บริการณสถานที่นั้นๆตอนที่เราฉีดวัคซีน
ก็ดีที่สุดก็คุณหมอที่ฉีดวัคซีนท่านก็ท่านชื่อยื่นเรื่องที่โรงพยาบาลที่ท่านฉีดวัคซีนเลยก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าท่านไม่ได้ยื่นตรงนั้นท่านมายื่นที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งมีทุกจังหวัดทั่วประเทศก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็มายื่นที่สำนักงานสาขาเขตของสปสช.ก็ได้นะฮะ
ฮะ จริงๆแล้วตามหลักการแพทย์มันพอจะสโคปได้ไหมคุณหมอว่าอาการแพ้หลังจากการฉีดวัคซีนเป็นวัคซีนก่อนหน้านี้ก็ได้ มันน่าจะเกิดผลข้างเคียงไม่เกินระยะเวลาเท่าไหร่หลังจากนั้นไม่น่าจะเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย
ก็จากสถิตินะครับอาอาการมักจะเกิดทันทีไม่ส่วนใหญ่ภายในครึ่งชั่วโมงจะสังเกตว่าเวลาเราฉีดวัคซีนคุณหมอจะให้เราพักอยู่สักครึ่งชั่วโมงก่อนมันจะเกิดอะไรมันจะเกิดตรงนั้นสำคัญที่สุด
ครับ อืม ครึ่งชั่วโมงฮะ
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นแล้วมีเหมือนกันนะครับที่อาจจะใช้เวลาหนึ่งวันสองวันแต่เกินสามวันแล้วนี่แทบจะเรียกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันแล้ว
ครับ อ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากสามวันยังมีความเกี่ยวข้องอาจจะต้องใช้การแพทย์เข้าไปพิจารณากันมากขึ้นแล้วแต่ถ้า
พิจารณา
อืม
อืม
ภายในสามสิบนาทีนี่แน่นอนน่าจะใกล้เคียงมากที่สุด
ครับ
แต่หลังจากนั้นไปลักษณะเป็นวันเนี่ยความเกี่ยวข้องน้อยลงแต่ได้ถึงสามวันดังนั้นเวลาเราให้กลับบ้านเราก็ยังให้ท่านสังเกตอาการอย่างเช่นที่เรา
ค่ะ
อืม
บอกอาจจะขั้นเนื้อขั้นตัวหนึ่งวันสองวันอันนี้ก็ยังเกี่ยวกับวัคซีนอยู่แต่หลังจากนั้นน่าจะไม่ไม่น่าจะมีผลแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ อืม แต่ขั้นตอนของการสอบสวนโรคอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปหาคุณหมอหรือว่าสถานที่ที่เราไปรับบริการในการฉีด
ครับ
นะคะ แล้วปรากฏว่าคืออย่างเงี้ยประชาชนเองเนี่ย เวลาคนที่จะมาสอบสวนโรคให้กับเรา สมมุติบางคนจำได้ว่าอ่ะเราไปฉีดที่นี้คุณหมอท่านนี้ แต่บางคนเนี่ยก็ไปทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะจำข้อมูลไม่ได้ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปยื่นเรื่องทางไหน
อืม
ในการสอบสวนโรคเงี้ยค่ะ เราต้องให้ข้อมูล แล้วในการให้ข้อมูลนั้นๆนะคะ ทางต้นสังกัดทางต้นทางเนี่ยเขาจะไปตรวจสอบหรือว่า checklist อะไรกับเราไหมคะ หรือว่าดูจากการซักประวัติอย่างเดียว
เท่าเท่าที่ขนาดนี้ที่ดำเนินการก็คงใช้จากซักประวัติอย่างเดียวนะครับคงไม่ถึงขนาดโอ้โหต้องไปเอาเอาให้จับให้มั่นคันให้ตายขนาดนั้นเพราะอย่าง
ครับ อืม
อืม
เรียนนะเป็นการชดเชยเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
จะผิดจะถูกไม่เป็นไรเราถือว่าเบื้องต้นถ้าคุณ
ฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นความใจดีมากๆเลยนะ
เป็นเป็นความเบื้องต้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวไปรอ
อืม
บางครั้งอาจจะรอมีถ้าเกิดมีวงเงินที่สูงขึ้นแต่บาง
ค่ะ
ครับ
ครั้งเนี่ยคุณหมอฟังด้วยอาการดูนิดหน่อยสามารถวินิจฉัยได้ก็ดำเนินการได้เลย
ค่ะ
อย่างที่เรียนนะฮะแม้ในอนาคตเราจะพบว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้หมายว่าคนที่ตัดสินวันนี้มีความผิดนะครับไม่ใช่เพราะเราถือว่าเป็นเบื้องต้นไม่
อ๋อ อืม
ค่ะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ถูกผิด
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นความเสียหายที่เป็นเหตุสุดวิสัยก็จ่ายเลยครับ
ค่ะ
ครับ ที่ผ่านมา ห้าสิบสี่ รายที่มันเข้าข่ายไปก่อนหน้านี้คุณหมอ ระยะเวลาในการพิจารณาเอาเฉลี่ย ๆ ประมาณสักกี่วันครับ
ก็เราเราตั้งเป้าไว้ไม่เกินห้าวันนะครับอย่างเมื่อวานนี้พิจารณาไปแล้วเดี๋ยววันสองวันนี้เราจะโอนเงินละเพราะว่าใน
อืม อื
อืม
แบบฟอร์มเราจะให้ท่านลงเลขบัญชีไว้ด้วยก็ถ้ามา
มๆ
แบบนั้นเลยเหรอคะ
ถึง แล้วลงมาเลยแล้วกันนะถ้าโอเคเราก็
โอ้จ่ายง่ายจ่ายคล่องเลย
โอนเลย
โอนเลย
ครับผมแล้ว
<laughs>
โอ
ก็ตามนั้น้มาก็ก็ก็กำลังพิสูจน์กำลังวัดอยู่ว่าประสิทธิภาพเราจะดีหรือเปล่าก็พยายาม
เออ
<chuckles>
ค่ะ
ถามทุกที่ว่าท่านโอนได้เร็วแค่ไหนอย่างไรนะครับ
เออ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็ดูประสิทธิภาพเราด้วยครับ
แต่ในกรณีที่บางคน
อา
ยื่นเรื่องไปแล้วปุ๊บ คณะกรรมการตรวจสอบแล้วปุ๊บ ปรากฏว่า เฮ้ย ไม่น่าจะมาจากเรื่องของการฉีดวัคซีนหรอก ไม่น่าจะเป็นผลข้างเคียงนี้
ครับ
ก็สรุปไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ตัวเจ้าของอาการเองบอกว่า มันต้องเกี่ยวสิ มันต้องใช่สิ อย่างนี้อุทธรณ์ได้ไหมคะ
ได้เลยครับก็ท่านสามารถอุทธรณ์กับที่ที่วินิจฉัยก็ได้เลยเรื่องจะมาถึงสำนักงานส่วนกลางเองหรือท่านสามารถยื่นตรงส่งจดหมายที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเลยก็ได้
อืม ครับครับ
ต้องเรียนนะครับจริงๆยังไม่เกิดกรณีอุทธรณ์แต่ว่าที่เกิดนี่มีเคสหนึ่งคือพิจารณาแล้วแต่บอกว่าน่าถ้ารออีกอาทิตย์หนึ่งนี้น่าจะเห็นอาการอะไรชัดน่าจะสามารถชดเชยได้มากขึ้นเห็นมีมี
ค่ะ
อ๋อมีมี
อยู่เคสหนึ่งโน้ตอย่างนั้นมา
อ๋อ
แบบนี้ <chuckles>
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ที่ที่ในพื้นที่หน้างาน
อื
อืม
ผมเข้าใจว่าคุณหมอที่ฉีดเนี่ยไม่มีท่านใดที่จะมีเจตนาที่จะไม่ไม่ให้ความร่วมมือกับเรื่องนี้เพียงแต่ว่าอยากจะดูให้ชัดเจนว่าขอให้ชัดเจนว่าเป็นเกี่ยวกับข้องวัคซีน
ม อา ขอให้ชัดเจนอาๆ
ค่ะ
และเป็นความเสียหายจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยด้วยตอนนี้ทุกคนอยากจะให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าก็ได้รับการชดเชยตรงนี้เป็นเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอให้มั่นใจว่าระบบของเราเนี่ยได้ดูแลท่านจนครบวงจรนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
การอุทธรณ์เนี่ยนะคะ อุทธรณ์ได้กี่ครั้ง และต้องอุทธรณ์ภายในกี่ระยะเวลากี่วันด้วยกันคะ
จริงๆโดยหลักการเนี่ยก็คือภายในสามสิบวันที่ท่านได้รับทราบว่า ท่านไม่พอใจกับคำวินิจฉัยท่านก็อุทธรณ์
ค่ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นสามสิบวันทำการท่านก็อุทธรณ์มาได้นะครับก็
ครับ ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็อุทธรณ์กันครั้งเดียวนะครับคงไม่ได้อีกรอบนะครับก็อุทธรณ์ท่านไม่พอใจส่วนใหญ่ก็คือ
<chuckles>
ท่านคิดว่าจะได้แล้วไม่ได้อันนี้ท่านจะอุทธรณ์
ครับ
ค่ะ
คงไม่มีใครอุทธรณ์ว่าได้แล้วผมจะอุทธรณ์ให้ไม่ได้ถูกไหมฮะก็มีกรณี
อืมใช่
เออ
เดียวที่ที่จะอุทธรณ์ก็คือ
ครับ
ใช่
เราคิดว่าควรจะได้แต่เขาไม่ให้
ค่ะ
ครับ
หรืออาจจะบอกว่าให้น้อยไปก็มีสองอาจจะสักอีกกรณีหนึ่งว่าอาจจะได้อยากจะได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่า
ทั้งยื่นเรื่องเยียวยาตั้งแต่แรก หรือแม้กระทั่งว่าการ กรณีจะอุทธรณ์เนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวผู้ป่วยเอง ญาติพี่น้องลูกหลานได้หมดนะครับ
ถูกต้องครับผู้ผู้ผู้ที่อาจจะเป็นญาติก็ได้หรือเพราะว่าเพราะว่าผู้รับความเสียหายจะไม่ไม่ไม่ถนัดในเรื่องการยื่นพวกนี้ก็ดำเนินการได้ครับต้องเรียนนะฮะเวลายื่นมาที่ส่วนกลางเราจะมีคณะกรรมการแพทย์อีกชุดหนึ่งซึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าทีนี้ท่านจะมาช่วยเราดูเริ่มมันจะต้องเริ่มมีบรรทัดฐานมากขึ้นแหละ
อืม ครับ
เหมือนกับเรามีศาลชั้นต้นที่วินิจฉัยไปแต่ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านจะเข้มข้นขึ้นก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนด้านอะไรนี้มาเ
อืม ค่ะ
ครับ
พราะฉะนั้นอาจจะเป็นบรรทัดฐานในอนาคตเพื่อให้
ค่ะ
ส่วนพื้นที่เนี่ยได้เอาไปปรับเพื่อออกกติกาให้เหมาะสมขึ้น
ฮะคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณตาคุณยายในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย เขาจะต้องมีหลักฐานอะไรไปยื่นไหมฮะ หรือว่าเขาเดินไปบอกได้เลยว่าเขามีอาการแบบนี้ฮะคุณหมอ
จริงๆข้อมูลของท่านเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลหมดแล้วพอท่านจะไปฉีดเนี่ยท่านก็ต้องลง
อืม
หมอพร้อม
หมอพร้อมท่านก็
ครับ
บัตรประชาชน
ข้อมูลอยู่ตรงนั้นหมดแล้วจริงๆไม่มีอะไรฮะมีอาจจะเลขบัญชีท่านอีกใบอีก
ฮะ แค่นั้น
ค่ะ
อันนึงเท่านั้นเองแต่ว่า
เอง
ค่ะ
คุณหมอที่หน้างานท่านจะช่วยเราดูว่าผมว่าเขาคุยเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอหมอก็รู้แล้วนะว่าใช่ไม่ใช่ท่านก็
อืม ค่ะ
อืม
จะช่วยลงมาให้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ในขณะเดียวกันเราจะเห็นได้เนี่ยนะคะว่าสปสช.ซึ่งเราก็เชิญมาคุยในรายการหลายต่อหลายครั้งคือดูแลตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางและหลายเรื่องที่เขาดูแลตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องของการคัดกรองโควิดถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเข้าข่ายเนี่ยรัฐเองสปสช.เองก็จ่ายให้ในค่าตรวจตรงนั้นสมมุติว่าเป็นโควิดเขาต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนถ้าคุณเป็นคนไทยและป่วยเป็นโควิดรัฐเองก็จ่ายให้ด้วยนะคะจนมาถึงเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนสปสช.ก็ดูแลในประเด็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของบางคนที่เป็นโควิดไปแล้วต้องนอนโรงพยาบาลทั้งของรัฐทั้งของเอกชนและกรณีที่เป็นข่าวอันนี้ถามข้อมูลเชื่อมโยงเลยแล้วกันเนี่ยนะคะกรณีที่เป็นข่าวเกิดขึ้นที่ว่าเอ๊ะไปนอนโรงพยาบาลเอกชนแล้วเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลตอนนี้เรื่องไปยังไงถึงไหนแล้วมีการแก้ไขปรับปรุงยังไงบ้างคะ
ครับ อืม ใช่ อืม อืม
ก็พยายามสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับว่าโควิดเป็นโรคติดต่อร้ายแรงยังไงก็ต้องได้รับบริการโดยไม่คิดมูลค่าจากรัฐ
ครับ อืม
ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนขณะนี้มีข่าวเนืองๆว่าโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ยเก็บ เงินจากผู้ป่วย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือคืนให้ทั้งหมดนะครับเราก็ทำเรื่องขอความกรุณาให้มาเบิกจากสปสช.
อืม ครับ
ดังนั้นตอนนี้อย่างล่าสุดเคสกรณีสองวันก่อนเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ยินดีจะคืนเงินให้
อืม
แล้วก็มาเก็บจากสปสช.แทนก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับว่าช่วยกรุณาให้ความร่วมมือที่จะมาเรียกเก็บจากสปสช.แทนเมื่อวานเราก็เชิญโรงพยาบาลทั่วประเทศสามร้อยกว่าแห่งมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ตกลงกันว่าจะคุยกันบ่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีข่าวอีกคุยอีกมีข่าวอีกคุยอีกเพราะเราเชื่อว่าคุยแล้วก็ท่านอาจจะพักงานไปเลยไม่เข้าใจกติกาหรือไม่อันนี้มองโลกในแง่ดีนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่เราก็เพื่อว่าให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าเราต้องหมั่นทำการบ้านกับเพื่อเพื่อนร่วมงานของเราว่า
อ้อ
ขณะนี้กติกาคือไม่ต้องเก็บเงินจากผู้ป่วยแต่ให้มาเก็บที่สปสช.
ค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่สะดวกเก็บเรียกเก็บไม่ถูกจ่ายเงินช้าไงท่านก็บ่นมาได้กับเรา
ครับหมาย
นี่ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้ง
อืม ค่ะ
หมายความว่าในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการที่จะชดเชยหรือว่าคืนเงินกับโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเนี่ยรวมไปถึงเรื่องเยียวยาผลแพ้วัคซีนเนี่ยมันก็อาจจะมีการค่อยๆทบทวนไประยะอย่างนี้หรือเปล่าคุณหมอจะมีการปรับเปลี่ยน
ถูกต้องครับต้องเรียนว่ากติกาเราเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างเนื่องจากโควิดเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วระบบของเราก็ต้องเปลี่ยนตามโควิดเป็นบททดสอบที่ดีว่าแม้เราเป็นระบบราชการแต่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ของโลก
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็
อืม
ก็อาจจะยุ่งยากกับบางท่านนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมราชการเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเร็วแต่ด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนเร็วด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการสื่อสารกัน
ค่ะ
อืม
ประกาศในราชกิจจาจะไม่พอต้องเว็บไซต์ต้องมีไลน์
อา
เชื่อมต่อก็
ก็ปรับตัวแล้วก็พัฒนาไปตลอดสุดท้ายค่ะ
ปรับตัว ถูกต้องครับ
อยากให้ท่านเลขาให้ความมั่นใจกับประชาชนคนไทยนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของระบบของการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพของคนไทยเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าในต่างประเทศนะ
ต้องต้องเรียนว่าต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าโควิดเป็นบททดสอบที่ดีของระบบสุขภาพเราและผมคิดว่าระบบสุขภาพของประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่ว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แสดงให้เห็นว่าเรามีการจัดการที่มีประสิทธิภาพ
อื
และเรามีการคิดที่ไปข้างหน้า
ม ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างการฉีดวัคซีนเราก็คิดได้ทุกระบบเราเข้าใจถึงความรู้สึกของประชาชน
อืม
มันอาจจะตะกุกตะกักบ้าง
ในบางช่วงซึ่งเราคิดว่าก็ต้องการการสื่อสารประชาสัมพันธ์ก็
ค่ะ
ครับ
ขอความร่วมมือถ้าเมื่อถึงเวลาที่รัฐบาลเชิญชวนท่านมาฉีดก็ขอความร่วมมือให้มาฉีดอย่างเต็มที่ถ้าเกิดมีความเสียหายอย่างไรเราก็มีระบบที่จะดูแลเงินคงไม่ใช่คำตอบแต่อย่างน้อยเป็นสร้างความมั่นใจว่ารัฐบาลได้ดูแลทุกขั้นตอนครับ
ค่ะ ค่ะ
อ
ผม
อืม ก็จะเป็นทางออกของวิกฤตในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
า
วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านเลขามากๆเลยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมาก
ค่
ครับ
ครับ
ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ และช่วงหน้าพบกับเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจกันค่ะ